สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยาที่ผ่านมานี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านมาแวบเดียวเองถูกไหมเลยครับ ก็ได้มีข่าวน่าสนใจเนี่ยนะครับผมโผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ระหว่างตุรกีกับกรีซนั่นเองนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมตุรกีเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นตุรเคียแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้ลืมนะ แต่ผมบอกไว้แล้วว่าเออผมอะถนัดกับการเรียกตุรกีเหลือเกินนะครับผมก็เลยอาเรียกตุรกีไปก็แล้วกัน ตุรกีกับกรีซเนี่ยก่อนหน้านี้เพิ่งทำคลิปไปเองว่ามันมีความขัดแย้งกันถูกไหมนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยความขัดแย้งของสองประเทศนี้มันก็มีความขัดแย้งกันมาตลอดนะครับผมโดยเฉพาะในโซนพื้นที่ในท้องทะเลนั่นก็คือทะเลอีเจียนด้วยนะครับก็มีการแบบเออเซ็นสนธิสัญญาอะไรกันมาตั้งนานแล้วนะครับผมแล้วก็พูดถึงเกาะต่างๆเนี่ยสุดท้ายเกาะเนี่ยหลายๆเกาะก็ถูกยกให้กรีซไปถูกไหมตุรกีเองเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกไม่พอใจตรงนั้นเป็นอย่างมากแต่เกาะตรงนั้นเองเนี่ยนะครับก็จะมีสนธิสัญญาอยู่ว่าเป็นเกาะที่ห้ามไปติดอาวุธนะแต่ล่าสุดนี้เองอ่ะตุรกีก็เพิ่งมากล่าวหากรีซว่ากรีซเองเนี่ยเฮ้ยมันติดอาวุธนี่หว่าตุรกีเนี่ยพร้อมจะทำในสิ่งที่ต้องทำเมื่อเวลามาถึงนะก็คือพูดง่ายๆอ่ะเมื่อทนไม่ไหวอ่ะเมื่อกูไม่ไหวแล้วเนี่ยก็พร้อมบวกเหมือนกันนะครับอ่ะแปลกันมาง่ายๆเลยนั่นเองล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมดูเหมือนว่าความขัดแย้งเนี่ยจะเกิดขึ้นใหม่อีกแล้วนะครับนอกจากการกล่าวหากันว่าไปติดอาวุธในเกาะในทะเลอีเจียนถูกไหมตอนนี้เองเนี่ยมีเหตุการณ์การยิงกันเกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งเหตุการณ์การยิงกันนี้นะครับผมคือเหตุการณ์การที่เรือของหน่วยงานชายฝั่งของกรีซเนี่ยนะครับก็คือหน่วยงานที่คอยลาดตระเวนต่างๆเนี่ยได้เปิดฉากยิงกระสุนจริงนะครับใส่เรือขนส่งสินค้าของตุรกีนั่นเองนะครับผมโดยเรือลำนี้เนี่ยไม่ได้แล่นอยู่ในน่านน้ำของกรีซด้วยนะครับแต่แล่นอยู่ในน่านน้ำสากลนะครับผมซึ่งอยู่ในช่วงทะเลที่ห่างออกจากเกาะบอสคาดาของตุรกีเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรในเหตุการณ์การยิงกันครั้งนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะใช้กระสุนจริงนะครับผมแต่ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมทางเจ้าหน้าที่ของทางตุรกีเนี่ยก็รีบมายังที่เกิดเหตุในทันทีเลยแล้วก็ได้พบเรือของกรีซเนี่ยจำนวนสองลำแล่นไปจากพื้นที่ตรงนั้นก็คือมาถึงปุ๊บกรีซก็หนีไปพอดีเลยนะครับด้านกรีซเองเนี่ยนะครับผมได้ยืนยันออกมาเหมือนกันว่าโอเคไอ้ยิงเนี่ยยิงจริงๆยอมรับเลยนะครับแต่การยิงทั้งหมดนั้นน่ะมันเป็นการยิงเพื่อเตือนเพราะว่าพวกเขาเนี่ยสงสัยว่าเรือของตุรกีเนี่ยจะมีลับลมคมในอะไรไหมแล้วก็ได้เคลมว่าบริเวณที่เรือลำนี้แล่นผ่านเนี่ยมันเป็นน่านน้ำของกรีซที่อยู่นอกเกาะเลสบอสนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังบอกไปก่อนด้วยว่าก่อนจะยิงอ่ะจริงๆก็มีการส่งวิทยุไปที่เรือดังกล่าวแล้วโดยคำขอของทางฝั่งกรีซเนี่ยก็จะขอเข้าไปตรวจค้นเรือนะครับว่ามีอะไรต้องสงสัยไหมแต่ดูเหมือนว่ากัปตันเรือเนี่ยจะปฏิเสธนะครับผมแล้วก็ได้แล่นหนีเข้าไปยังน่านน้ำของตุรกีทำให้หน่วยงานของกรีซเองเนี่ยก็ต้องทำตามมาตรการปลอดภัยนั่นแหละก็คือเฮ้ยในเมื่อขอแล้วไม่ยอมแล้วมีการจะขับเรือหนีอีกก็ต้องยิงแบบเพื่อเป็นการเตือนกันซะหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมจากตรงนี้อีกนะครับว่าทำไมจู่ๆเนี่ยกรีซต้องไปตรวจสอบเรือของตุรกีด้วยล่ะก็จริงๆเนี่ยนะครับผมมันก็มีความแบบขัดแย้งกันมาอยู่แล้วถูกไหม มีความแบบตึงๆกันอยู่แล้วสองประเทศนี้นะครับแล้วก็ทางกรีซเองเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังเหล่าการอพยพคนผิดกฎหมายที่จะเข้ายุโรปมาเนี่ยนะครับผมก็คืออพยพคนที่แบบว่าไม่ได้ขอวีซ่าอะไรเนี่ยแบบจู่ๆจะหนีเข้าประเทศหนีเข้ายุโรปมาเลยมันมีเยอะขึ้นมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เลยต้องทำการตรวจสอบเข้มกันหน่อยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถามว่าเหตุการณ์นี้จะลุกลามยังไงไหมนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่า น่าจะยากนะน่าจะมีการไกล่เกลี่ยกันได้นะครับผมเพราะว่าสองประเทศนี้เองเนี่ยนะครับถามว่าถ้าสู้กันจริงๆเนี่ยตุรกีดูจะยิ่งใหญ่กว่ามากๆอยู่แล้วนะแต่แบบว่าด้วยความที่ว่าสองชาตินี้เองเนี่ยอยู่ในนาโต้กันทั้งคู่นะครับผมถ้าจะมีอะไรกันเนี่ยเราลูกพี่ใหญ่อะก็คงจะมาช่วยเคลียร์ปัญหาช่วยหาทางออกกันให้ได้หนทางในการจะออกมาต่อสู้กันเองซัดกันเองระหว่างกรีซกับตุรกีมีไหมถามว่ามีนะครับแต่น้อยนะครับผมคือถ้าเทียบกับจุดอื่นๆบนโลกเนี่ยมันดูจะระอุมากกว่านะครับตรงนี้อาจจะหึ่มห้ามกันไปก่อนแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีลูกพี่มาเคลียร์ให้แหละก็คงจะเคลียร์ได้ไม่ยากนะเท่าไหร่อย่างน้อยก็นาโต้เหมือนกันเลยครับก็น่าจะคุยกันได้นะครับผมหรือไม่ตุรกีเนี่ยโอ้ท่านทนไม่ไหวจริงๆเลยรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบจากกรีซเหลือเกินถูกไหมกรีซอาจจะบอกว่าเออเรามีแบบพี่ใหญ่คอยหนุนหลังอยู่นะเดี๋ยวเคลียร์กันได้ตุรกีเนี่ยอาจจะแบบพลิกล็อกเลยก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนพวกเลยโอเคไปอยู่ฝั่งรัสเซียไปอยู่ฝั่งจีนเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นไปได้น้อยนะครับก็คงต้องรอดูกันว่าเรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยบอกกันเลยว่าสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักสักเท่าไหร่เลยนะครับผมมีความตึงเครียดเนี่ยค่อยๆก่อตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับหวังว่ามันจะไม่ปะทุไปมากกว่านี้นะอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยเนี่ยก็คงจะเป็นจีนกับไต้หวันนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วทางออกเนี่ยมันจะออกมาเป็นเช่นไรหรือว่ามันจะปล่อยคาราคาซังแบบนี้หลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าน่าจะปล่อยให้มันแบบคาราคาซังแบบนี้เนี่ยแหละครับผมไปอีกนานเลยนะผมเองก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะถ้าถามตัวผมเองเนี่ยคงไม่อยากให้มันรีบปะทุออกมาเร็วๆหรอกนะครับอย่างน้อยเนี่ยขอคาราคาซังดีกว่าที่จะต้องมาระเบิดมาสู้กันเลยถูกไหมไม่สู้กันเนี่ยยังดีกว่าสู้นะครับผมอาจจะต้องมีแบบอะไรที่ต้องเคลียร์กันอีกแต่ก็ยังดีกว่ามายิงกันเหรอวะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรืออยากจะคอมเมนต์มีข้อมูลเสริมเกี่ยวกับข่าวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เสริมกันมาได้เหมือนกันนะวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ